ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันนาคนะคะ วันนี้นะคะ อ่านาคก็เอาหวย อ่ารัฐบาลไทยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ เพื่อนพี่มาลงให้ได้ชมนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ ซึ่งว่านาคทำลงแล้วตั้งแต่วันที่หวยออกนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเดี๋ยวจะดูอีกรอบนึงนะคะว่า คือจะตัดตัวไหนออกอีกนะคะ แล้วก็คือมันจะเด่นตัวไหนได้นะคะเนาะแต่ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะเพื่อนพี่ คือสูตรคิดสูตรคำนวณมันออกมาแบบไหนหน้าก็ยืนไปที่สูตรนะคะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ไทยเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดวัดใจล่างนะคะ เพื่อนพี่ชุดวัดใจล่าง ซึ่งว่าชุดนี้นะคะนาคทำลงตั้งแต่วันหวยออกนะคะเนาะแล้วนาคก็ขีดด้านล่างให้เลยนะคะว่าตัวเลขที่เหลือมัน มันพอที่จะเป็นอ่าหลักเลขตัวไหนนะคะ พอที่จะเป็นหลักเลขตัวไหนนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ แต่ทุกอย่างก็ยืนนะคะ ยืนไปที่สูตรนะคะเนาะ แต่วันนี้นะคะ นาคก็จะมาวินิจฉัยนะคะ แล้วก็ เอาตัวเลขที่นาคทำขึ้นมาเนี่ย เอามาตัดดูอีกรอบนึงนะคะว่า คือมันจะเหลืออยู่ประมาณเลขไหนนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือหลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่งนะคะ ตัวกันนะคะคือสองก็ประมาณนั้น แต่นาคคิดว่า ตัวกันตัวกันจะมาเหรอ แต่จริงๆแล้วเลขมันไม่ออกรอบนอกมานี่ก็หลายหลายงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาขอดูให้แป๊บหนึ่ง อันนี้คือนาคเรียกรอบนอกนะคะ เพื่อนพี่ถ้ามันอยู่รอบนอกจากเส้นแดงนะคะ นาคก็จะเรียกว่ารอบนอกนะคะ เก้าศูนย์ แปดสามแต่ชุดล่างมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเดินดีนะคะ อ๋อมันจะออกจะออกรอบนอกอยู่สองงวดนะคะเนาะ แล้วก็เข้าล็อกในเหมือนเดิม นะคะ แต่น่าคิดว่ามันมันไม่น่าจะไปรอบนอกนะ น่าจะอยู่รอบใน รอบ ในนะคะ หลักเลขที่เหลือมันก็จะเหลือศูนย์แล้วก็เหลือหนึ่ง มันจะเหลือสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์อันนี้จะเหลือแค่สามชุดนะคะ เพื่อนพี่ แล้วก็หลักหนึ่งนะคะ หลักหนึ่งจะเหลือสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นาคก็ หาตัวมาชนนะคะ หาตัวมาชนนะคะเพื่อนพี่ แต่อันนี้นาคก็จะชนให้ดูนะคะเนาะแต่เพื่อนๆพี่ไม่เอาตามนาคก็ได้นะคะเนาะแต่นาคก็อยากจะชนให้ดูนะคะว่าตัวเลขที่เหลือน่ะมันพอที่จะ อ่ามาได้ไหมนะคะเนาะพอที่จะมาได้ไหมแต่ถ้าดับนะคะ นาคบอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าดับเก้าดับแปดอยู่เนี่ย เลขมันจะเหลืออยู่แค่นี้เลยเหลือหลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่ง เหลือหลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่งนะคะเพื่อนพี่ เลขที่เหลือมันก็จะเหลือหลักศูนย์แล้วก็หลักหนึ่งนะคะ แล้วที่นาคบอกว่าเลขมันจะเหลืออยู่ประมาณสามชุดนะคะ เลขมันจะเหลืออยู่ประมาณสามชุด จากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จากเจ็ดชุดนะคะจะเหลืออยู่สามชุดแต่นาคจะติ๊กไว้ให้นะแต่เพื่อนๆที่พี่ไม่เอาตามนาคก็ได้นะคะอันนี้คือนาคก็หาตัวชนได้แล้วนาคก็เลยจะเอามาทำให้ดูนะคะเนาะว่า อ่ามันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะมันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะเอาแบบว่ามันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะเนาะ เพื่อนๆที่พี่ดูนะคะมันมันมัน มันจะมาได้ไหมมันจะมาได้ไหมนะคะมันจะพอมาได้ไหม เนาะ มันจะพอมาได้ไหมนะคะ แต่น่าคิดว่ามัน อืม แต่วันนั้นนะคะเดี๋ยวนะ วันนั้น วันนั้นนาคติ๊กออกมายังไง ที่ว่าได้ เหลือศูนย์กับเหลือหนึ่งอ๋อมันมาจากเลขดับนะคะเพื่อนพี่มันมาจากเลขดับนะคะเพราะว่าแปดกับเก้าของนาคมันดับนะคะเพราะฉะนั้นเลขที่เหลือมันอาจจะเหลือศูนย์กับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดับอยู่จริงๆนะคะ ถ้าแปดกับเก้าดับอยู่จริงๆเลขมันก็จะเหลือศูนย์กับหนึ่งแต่นาคบอกว่าถ้ามันเหลือแค่นี้มันถามว่าเยอะไหม จริงๆแล้วไม่เยอะนะคะถ้าเป็นส่วนตัวของนาคแต่นาคหาตัวชนออกมาแล้วคือนาคก็จะทำให้เพื่อนๆให้พี่ดูนะคะว่า หลักเลขที่นาคชนออกมาแล้วเนี่ยคือตัวเลขนะคะตัวเลขที่เหลือน่ะมัน มันเหลือเลขอะไรนะคะเพื่อนพี่ตัวเลขที่เหลือคือมันเหลือเลขอะไรนะคะ เพื่อนๆพี่ดูชุดนี้นะคะเดี๋ยวนาคขอ เราก็ต้องวินิจฉัยกันนะคะ จนกว่าหวยจะออกนะคะ เพื่อนพี่ <laughs> ทุกอย่างว่ากันไปตามสูตรนะคะ แต่จริงๆแล้วสูตรของนาคไม่ได้คิดเยอะนะคะ เพื่อนพี่ แต่คือจริงๆไม่คิดเยอะ แต่ถามว่าได้คะแนนไหม ถ้าเป็นส่วนตัวนาคก็นาคได้นะคะเนาะ งวดที่แล้วก็คือ ก็พอประมาณนะคะเนาะ พอประมาณ เนาะ แล้วงวดนี้มาดูกันต่อนะคะ เพื่อนพี่ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ดูแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ ที่ที่นาคเอ่อเดี๋ยวนะคะ คือจริงๆอ่ะนาคอยากทำให้เพื่อนๆพี่ดูนะ แต่ไม่ต้องเอาเหมือนนาคก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องเอาเหมือนนาคก็ได้ แต่นาคจะทำให้ดูนะคะ คือ ให้วินิจฉัยช่วยกันนะคะ เพื่อนพี่ แต่ถามว่าตัวเลขในใจของนาคมีอย่างมันมีแล้วล่ะค่ะ มีตั้งแต่วันหวยออกเลย อันนี้นาคพูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือเวลานาคคิดหวยอ่ะ คือนาคไม่ซีเรียสแล้วนาคก็ไม่ไม่อะไรนะคะ คือจริงๆแล้วคือ ตัวเลขมันจะเข้ามันก็คือเข้านะคะ ตัวเลขมันจะไม่เข้ามันก็คือไม่เข้านะคะ เราจะไปบังคับให้เขา เข้าในล็อกเรามันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ หลักเลขที่นาคเอาขึ้นมาเนี่ย ถ้าสูตรมันเดินดีนะคะ คือนาคก็ปักใจเชื่อในสูตรของนาคนะคะเนาะ แต่ถ้าสูตรมันหลุดมันก็คือหลุดนะคะ เพื่อนพี่ อันนี้คือมันต้องเข้าใจตรงกันนะคะเนาะ ใช่ เนี่ยค่ะ อย่างอย่างงวดที่แล้วนะคะ เพื่อนพี่เนี่ย เก้ากับศูนย์มันดับนะคะ แล้วทีนี้มันจะเหลือแปดกับเจ็ดใช่ไหมเอ่ย ตามที่นาคติ๊กไว้นะคะ เนี่ย แล้วทีนี้ก็เอาสองสูตรนี้นะคะ นาคเอาสองสูตรนี้นะคะ มาชน แต่จริงๆแล้วอันนี้นาคเพิ่งมาเขียนนะคะเนาะ อันนี้นาคเพิ่งหา อีกสูตรหนึ่งมาชนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวหลักเลขนะคะ มันจะเหลืออะไรเนี่ย เหลือแปด แปดมันชนนะคะ เพื่อนพี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตอนนั้นน่ะ นาคหาแปดไม่เจอนะคะ ในหลักเลขที่ชนของนาค นาคหาเจอแต่หลักสาม เพราะฉะนั้นแล้วคือสามแปดน่ะ ของนาคก็ไม่เจอแต่นาคก็ติ๊กไว้ให้ตามล็อกนะคะ เพื่อนพี่นะ มันก็มาตามล็อกนั่นแหละ แต่พูดถึงว่า คือตอนนั้นนาคก็เพ่งเล็งไปที่สี่เก้านะคะ แล้วก็คือสามสามเก้านะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือสามนะนาคบอกว่าหาเจออยู่แต่แปดนาคหาไม่เจอนะคะเนาะ อ่า จากเล่มที่ว่า ชนด้านนอกนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันก็มาออกแปดสามนะคะ ถ้าใครเอาตามล็อกก็ได้นะคะเนาะ แต่วันนี้นาคก็จะมาวินิจฉัยให้ดูอีกนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ถ้าไม่เอาตามหน้าก็คือเอาตามล็อกได้เลยนะคะ อันนี้นาคก็จะมาทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ แต่เพื่อนๆพี่ๆจะชอบหรือไม่ชอบก็พิจารณาได้เลยนะคะ เพื่อนพี่เนาะ คือจริงๆแล้วสูตรเลขมันไม่มีอะไรตายตัวแล้วก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเนาะเพราะว่าตัวเลขเราหยิบต้องไม่ได้นะคะ เพื่อนๆพี่ตัวเลขอะเราหยิบต้องไม่ได้นาคก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกเลขไหน แต่ถามว่าเลขอยู่ในใจมีไหมก็คือมีค่ะ มีนะคะเพื่อนพี่ แต่นาคก็ขอทำตามสูตรนะคะเนาะสูตรแบบไหนนาคก็ยืนไปประมาณนั้นนาคก็จะใช้สูตรนี้นะคะนาคจะใช้สูตรนี้มายืนกับสูตรนี้อีกนะคะเนาะ มายืนแล้วก็มาชนเลยนะคะเนาะมายืนแล้วก็มาชนเลย เพื่อนๆพี่ดูนะคะ สูตรเดินอันนี้คือมันเป็นสูตรเดินนะคะ สูตรเดิน สูตรเดินกับสูตรนี้นะคะ คือมันจะชนชนสี่ แล้วก็ชนสามแล้วสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ที่นาคเพิ่ง ค้นเจอนะคะ แล้วนาคก็ทำเก็บไว้ด้านนอก มันจะมีสี่มีสามมีแปดนะคะ เพื่อนพี่จะมีสี่มีสามมีแปด จะมีสี่มีสามมีแปดนะคะ จะมีสี่มีสามมีแปดแต่ทั้งนี้สูตรนี้ชนสาม สูตรนี้ก็คือชนสามสูตรนี้ชนสี่สูตรนี้ก็คือชนสี่เพราะฉะนั้นก็คือตัวเลขนะคะ เพื่อนพี่ ตัวเลขมันจะชน มันจะชนแค่สองตัว คือสี่กับสามอะเพื่อนๆพี่ดูนะ ถ้าหลักการง่ายๆเลยนะคะ เอาแบบว่าสูตรแบบง่ายๆ เพื่อนๆพี่ดูนะ แบบง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ มันชนสี่กับสามใช่ไหม เพื่อนๆพี่ก็อ่ะ ศูนย์สี่อืม แล้วก็ศูนย์สาม แต่ศูนย์สามมันดับไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคือมันก็จะเหลืออยู่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวเดียว อ่ะ แล้วก็หนึ่งนะคะ เพื่อนๆพี่ดูนะหนึ่งจะเป็นหนึ่งอะไร ก็หนึ่งสามอ่า แล้วหนึ่ง อันนี้ชนอะไรอีกตัวหนึ่งหนึ่งสี่ ก็ชนสี่นะคะ เพื่อนๆพี่เพื่อนๆพี่พิจารณาช่วยนาคหน่อย เนี่ยค่ะ เลขที่เหลือนะคะ ก็จะเหลือสี่ศูนย์แล้วก็ สามศูนย์แต่สามศูนย์มันเป็นดับคู่นะคะ แล้วหลักหนึ่งก็จะเหลือสามหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจากเจ็ดชุดนะคะ มันจะเหลืออยู่แค่สามชุด เพื่อนๆพี่ลองพิจารณาได้เลยนะคะเนาะแต่ถามว่าศูนย์นะคะ ถ้าศูนย์มา มันจะสี่ศูนย์เหรอคะ เพื่อนๆพี่ดูนะ แล้วห้าศูนย์หกศูนย์มันจะมาไหม <laughs> อันนี้จากวิจากอ่าวิชัยนาคนะคะเนาะจากจากที่ว่านาคทำสูตรเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะคะ คือจริงๆอ่ะถ้ามันถ้ามันเป็นไปตามนี้จริงๆนะคะนาคคิดว่าเลขมันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากตรงที่นาค ขีดไว้ หรือติ๊กไว้นะคะ เพื่อนพี่ถ้าศูนย์นะคะ มันจะมาสี่ศูนย์ศูนย์สี่แต่ศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยมันเป็นดับคู่ไปแล้ว หนึ่งนะคะมันจะเป็นหนึ่งอะไรอ่ะตรงนี้มันชนสามกับสี่ก็เป็นหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะคะ เพื่อนพี่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนพี่พิจารณาช่วยนาคนะคะเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนาคก็จะพูดบอกเพื่อนๆพี่อีก ถ้านะคะถ้าไม่อยากให้พลาดนะคะก็ตามที่นาคขีดด้านล่างไว้ แต่หลักเลขที่นาคเอาขึ้นมาให้เพื่อนพี่ชมเนี่ยแล้วก็ตัวเลขที่ชนเนี่ยก็คือ นาคชนแล้วเมื่อกี้นี้นะคะนาคชนแล้วเมื่อกี้นี้มันก็จะมี เนี่ยค่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามหนึ่งหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสี่อ่ะเพื่อนๆพิจารณาดูถ้าไม่อยากให้พลาดเลยตามล็อกได้เลยนะคะ ตามล็อกได้เลยสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ แต่ถ้า อ่าล็อกหนึ่งก็สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาตามเลขชนของนาคที่ชนไว้นะคะก็จะสี่ศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามตัวเท่านั้นนะคะเพื่อนพี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นาคก็ให้เพื่อนพี่พิจารณาช่วยกันนะคะเนาะ คือนาคทำชนออกมาแล้วคือมันได้ประมาณนี้ นาคทำชนออกมาแล้วมันก็ได้ประมาณนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก่อนวันหวยออกเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันอีกหนึ่งคลิปนะคะเนาะ นาคจะรวมตัวเลขทั้งบนทั้งล่างก็พูดคุยก่อนหวยออกคลิปหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะเพื่อนๆพี่แต่วันนี้นะคะนาคก็ หาตัวชนตามสูตรของนาคนะคะจากจากสูตรของนาคเองนะคะเนาะใช่ แต่จริงๆแล้วนะคะถ้าเก้ากับแปดนะคะเก้ากับแปดตรงนี้มันดับอยู่จริงเลขมันจะเหลือศูนย์กับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้านาคเอาศูนย์กับหนึ่งมาใส่ตัวชนตัวนี้นะคะใส่ตัวชน อ่าสี่กับสามมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้เพื่อนๆพี่ เลขที่ว่า อ่าเลขที่ว่า นาคบอกว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณสองถึงสามชุดนะคะก็ประมาณนี้ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะที่นาคขีดไว้เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่พิจารณานะคะทุกอย่างเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยนะคะเนาะถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะเดี๋ยวก่อนวันหวยออกเดี๋ยวนาคจะมาทำคลิปพูดคุยก่อนหวยออกอีกคลิปหนึ่งนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเพจก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ที่ร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิป อ่าพระเครื่องสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็อ่าหลากหลายนะคะ เพื่อนพี่ลองกดไปชมได้เลยนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ เพื่อนพี่หวยรัฐบาลไทยนะ แต่ผลจะออกมาแบบไหนทุกอย่างเราว่ากันไปตามสูตรนะคะ นาคก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ว่าตัวเลขมันจะออกแบบไหน แต่ถามว่าสูตรที่นาคทำขึ้นมาและตัวเลขที่นาคเอาขึ้นมาเนี่ย คือมัน มันตนดนใจไหม คือดนใจนะคะ แล้วก็ชอบลึกๆ ชอบแบบว่ามันไม่รู้นะ มันมีความรู้สึกว่าก็ชอบอยู่ แต่เลขที่ เลขที่ นาคตัดออกมาเนี่ยคือ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เนี่ยถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะคะ เพื่อนพี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นาคก็ว่านาคดูดีแล้วนะคะ เนี่ยนาคก็ว่านาคชนออกมามันมันก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่นะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ก็ลองพิจารณาช่วยกันนะคะเนาะใครชอบแบบไหนก็พิจารณาทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ